โอ้โห ชมพู่อารยา เดินสวนเก็บผักที่บ้านสมกับเป็นแฟชั่นนิสต้ามาดามหมื่นล้านที่สุด ชมพู่อารยาเข้าสวนบ้านยายหนิงเดินเก็บผักอย่างสวยๆหลายคนเห็นแล้วละลานตามาก ผลผลิตผักใบเขียวงามมาก คุณแม่ซุปตาชมพู่อารยาที่วันนี้มีลูกสาวน้องเกลแต่งตัวเป็นเพื่อนแล้วเพราะลูกชายฝาแฝดสายฟ้าพายุวันนี้เริ่มโตเป็นหนุ่มไปโรงเรียนแล้ว จึงไม่ค่อยได้ออกสื่อเหมือนน้องสาวต้องบอกว่าน้องเกลขึ้นแท่นเป็นซุปตาฟันน้ำนมเหมือนแม่ชมแล้วเพราะทุกโมเมนต์มองไม่เบื่อมองแล้วยิ้มฮาฮาได้ตลอด เช่นเดียวกับแม่ชมที่แฟนคลับติดตามดูไลฟ์สไตล์ของเธอไม่มีวันเบื่อจริงๆ ไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมแฟชั่นใดๆ ของแม่สามารถดึงดูดได้สายตาดึงดูดความสนใจได้เป็นอย่างดี ล่าสุดแม่ชมใส่เสื้อแขนกุดกางเกงฟุตบอลถือตะกร้าเข้าสวนผักบ้านคุณแม่หรือยายหนิงของหลานๆต้องบอกว่าลุคสุดชินของเธอที่เก๋มากๆ และที่เก๋กว่าเข้าไปอีกนั่นคือพืชผักสวนครัวฝีมือการปลูกของยายหนิงนั้นผลผลิตงดงามมากเขียวขจีเต็มพื้นที่จริงๆเรียกว่าแม่ชมอยากรับประทานผักอะไรหรือหลานๆอยากกินเมนูไหนสวนผักมีหลากหลายพันธุ์พร้อมเสิร์ฟทุกเมนูจริงๆ และต้องบอกว่าลุคเดินสวนของแม่ชมไม่ธรรมดาจริงสมกับเป็นแฟชั่นนิสต้ามาดามหมื่นล้านที่สุด